มาต่อกันนะคะที่คุณนุ๊กสุธิดาดีกว่าค่ะ
เอาเรื่อง IG ของคุณนุกนะครับในขณะที่น้องวันใหม่เนี่ยจะโดน delete ออกจาก Account เนี่ยนะครับ
ค่ะ
คุณนุกเลือกที่จะออกเองเหตุผลเป็นอย่างไรติดตามครับ อ่ะพักค่ะนะครับก็เป็น display ขึ้นว่าพักค่ะนะฮะทำอะไรหลายคนนี่ตกใจว่าทำไมสาวร่างเล็กอย่างคุณนุกสุธิดานะครับที่เรียกว่าจะหยุดเล่น Instagram ไปเลยนะครับแถมยังมีการขึ้นภาพว่าบอกลาพร้อมกับใต้ภาพบอกลาปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะแล้วก็แฮชแท็กบอกว่าไม่ใช่ไม่รักนะคะนะครับแล้วก็แฮชแท็กบอกว่าแต่ลาก่อนหลายคนเลยตั้งคำถามกันว่าทำไมถึงเบรกการเล่น Instagram นะครับเกี่ยวหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีคนเข้าไปคอมเมนต์ด้านลบเกี่ยวกับตัวเธอมากเกินไปครับ
ก็พักค่ะ ช่วงนี้ไม่อยากเล่น IG ค่ะ ก็อยากจะอยู่กับตัวเองแล้วก็ เขาเรียกอะไรคะทำความเข้าใจกับตัวเองดีกว่าค่ะ บางทีหลายคนเยอะคนก็เยอะอย่างใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้แบบ เอาจริงๆไม่ได้เสียใจหรือว่าน้อยใจกับคอมเมนต์หรืออะไรเลยนะคะ เฉยๆมาก เพราะว่าก็เราก็รู้อยู่แล้วว่ามีทั้งบวกทั้งลบเพียงแต่ว่าที่หยุดเล่นเพราะว่าเรารู้สึกว่า10 คนที่หวังดีอะค่ะ เอาเฉพาะคนที่หวังดี10 คนก็10 อย่าง แต่เราเป็นได้อย่างเดียวก็คือเราเป็นเราไม่ได้เป็นไรค่ะ ก็อย่างที่บอก10 คนก็10 ความรักค่ะ10 ความรักก็10 อย่าง เราเป็นได้อย่างเดียวจริงๆ คือตอนแรกอะที่คิดว่าจะพักเนี่ยคิดว่าจะพักแค่ 4-5 วันนะคะ แต่พอพักแล้วมันพักยาวแล้วเราก็รู้สึกดีกับบางอย่างที่เกิดขึ้น เราก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเราก็พักไปก่อนละกันอะไรเงี้ยจริงๆอะรับงานที่เกี่ยวกับ IG ไว้อยู่บ้างนะคะ ก็ยังเขาก็โทรมาตามว่า <laughs> เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมอะค่ะ ก็ต้องบอกเขาตรงๆว่าเรายังไม่พร้อมที่จะลงอะไรให้ ก็ขอเลื่อนไปก่อน <laughs> อยากจะมีปัญหาหัวใจมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าใครสักคนจะมาทำให้มีปัญหาหน่อยค่ะ นุกเองก็มีเวลาของนุกเหมือนกัน แล้วนุกก็แบบ ค่อนข้างติดอยู่แล้วอะค่ะ ด้วยนิสัยอะค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ติดแบบที่คุยกับคนไม่รู้เรื่อง แต่คนก็จะรู้คนที่สนิทจริง ๆ จะรู้ว่า เป็นคนไม่ค่อยอะไรอะค่ะ ก็ติดในแบบที่คุยรู้เรื่องอะค่ะ กระแสข่าวลบไม่มีผลค่ะ กระแสข่าวลบไม่ได้มีผลกับการเล่น IG เลยค่ะ คนที่เข้ามา คอมเมนต์ในเชิงลบไม่ได้มีผลกับความรู้สึกเลยแม้แต่น้อยค่ะแต่ว่า เป็น ความรู้สึกในเชิงบวกมากกว่าที่เรารู้สึกว่าเขารักเขาเป็นห่วงแล้วเขาอยากให้เราเป็นในแบบที่เขาคิดว่ามันดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้น
คืออย่าลืมว่าคุณนุกไปบวชมาแล้วด้วยไงถึงขั้นโกนหัวเลยไงเพราะฉะนั้นอาจจะแบบเหมือน
คือคำนินทาไม่น่าจะกระทบ
อ๋อถูกเนอะก็คือปฏิบัติได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ก็อาจจะเป็นแบบส่วนหนึ่งของการตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นในชีวิตออกไป
แต่มันคือผมเป็นคนที่ไม่ติด IG อ่ะก็แบบไปไหนก็โพสต์บ้างอะไรเงี้ยแต่อยากรู้ว่าถ้าคนมันติดนี่คือมันติดจริงๆถูกป่ะมันเป็นอะไรที่แบบเจออะไรหยิบมันก็ต้องโพสต์ไปหมด
ค่ะ อืม ใช่ ก็เวลาเรา follow ใครบางคนเนี่ยเราจะเห็นว่านี่ก็โพสต์นั่นก็โพสต์โพสต์แบบเฉลี่ยทุกแบบ10นาที15นาทีซึ่งแบบเฮ้ยเราก็ยังคิดอยู่คนนี้มากไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยโอ้
อ๋อ
นั่นแหละคือเราก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นไง
ก็แล้วแต่ความชอบชอบมากชอบน้อย
แต่คนติดก็ ใช่ก็จะดูได้เลยถึงไทม์ไลน์ที่ลงถี่มากๆเนี่ยเรียกว่าติด
อื ม อ๋ออ้าวโอเค
อืม กลับมาช่วงหน้านะคะ
นะฮะ
Inside Asia ค่ะ
ครับ